หลังจากประชุม ครม. มีมติช่วยเหลือชาวไร่มันสำปะหลังดังนี้ มารับฟังกันได้เลยครับ
องนะครับ ผมได้รับร้องเรียนจาก พี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับตอนนี้ราคามันสำปะหลังก็ตกต่ำนะครับก็อยากฝากท่านประธานนะครับช่วยผลักดันช่วย ผ่านไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์นะครับผมก็ดีใจนะครับกับพี่น้องประชาชนที่รัฐบาลได้เคาะ งบประมาณเพื่อกระตุ้นให้กับ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังสามร้อยหกสิบแปดล้านนะครับแต่ ก็อยากให้ พยุงราคา ให้กับ ให้เยียวยาในราคาที่เหมาะสมโดยเฉพาะสองบาทห้าสิบถึงสามบาทนะครับพี่น้องก็จะอยู่ได้นะครับมีหลายท่านนะครับสสอีสานนะครับ มีความเดือดร้อนนะครับได้รับร้องเรียนเรื่องมันสำปะหลังเป็นอย่างมากครับก็ขอกราบขอบพระคุณครับ
การ เสนอครม.นะครับให้รับเรื่องอนุมัตินะครับมาตรการรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลัง หกเจ็ดทับหกแปด นะครับก็ มติครม.ก็รับทราบสามเรื่องนะครับแล้วก็มีการอนุมัติหนึ่งเรื่องสี่โครงการนะครับดังนี้ครับผมเรื่องแรกนะครับ คือการรับทราบผลดำเนินการมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันนะครับ สำปะหลังขอโทษทีครับปีสองห้าหกหกถึงหกเจ็ดนะครับเรื่องที่สองคือรับทราบการดำเนินโครงการเพิ่มช่องทางตลาดสินค้าพืชไร่นะครับเรื่องที่สามคือรับทราบแนวทางมาตรการในการขยายตลาดส่งออกสินค้ามันสำปะหลังและสุดท้ายเป็นหัวข้อที่น่าสนใจคือการอนุมัติมาตรการ ปีหกเจ็ดหกแปดจำนวนสี่โครงการวงเงินรวมทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปดจุดเก้าศูนย์ ล้านบาทนะครับเพื่อช่วยเหลือประคองพี่น้องเกษตรกร มันสำปะหลังนะครับทั้งหมดสี่ด้านนะครับด้านแรกนะครับ ด้านแรกจะเป็นการโครงการชดเชยดอกเบี้ย ในการเก็บสต็อกประจำปี สองห้าหกเจ็ดถึงหกแปด นะครับ จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้เกิดการแข่งขันและดึงผลผลิตส่วนเกินออกจากตลาดในช่วงที่ผลผลิตออกมากนะครับ หัวข้อจุดประสงค์ข้อที่สองคือส่งเสริมการแข่งขันรับซื้อมันสำปะหลังจากเกษตรกรนะครับ เรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับรัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยแก่ผู้เข้าร่วมโครงการในกรณีเก็บสต็อกปี หกเจ็ดทับหกแปด ในอัตราร้อยละสามต่อปีตามระยะเวลาเก็บสต็อกนะครับ ก็มูลค่ารวมของโครงการนี้ที่อนุมัติไปจาก กลุ่มเงินทั้งหมดทั้งสิ้นสามร้อยหกสิบแปดล้านก็คือสามร้อยล้านนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับโครงการที่สองคือโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังนะครับก็เช่นกันนะครับจุดประสงค์หลักๆของโครงการก็คือการช่วยให้พี่น้องมีเงินหมุนนะครับเข้าไปในระบบนะครับเพื่อทำให้มันสำปะหลังออกมาสู่ตลาดได้ดีขึ้นนะครับก็ ส่วนนี้ก็จะมีวงเงินรวมทั้งหมด สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาทนะครับก็ รัฐบาลก็จะช่วยรับดอกเบี้ย สามจุดห้า ต่อปีนะครับแล้วก็ไม่เกิน สิบสอง เดือนนะครับส่วนสภาเกษตรกรหรือเกษตรกรทั่วไปก็จะรับอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันที่สามก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ เงินทุนนะครับ การพัฒนาและการผลิตส่งเสริมนะครับก็คือในยอดวงเงินรวมที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ล้านบาทนะครับก็ใช้มาตรการดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ขั้นต่ำนะครับโดยธนาคารธกสนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับเช่นกันนะครับร้อยละสามต่อปีนะครับไม่เกินยี่สิบสี่เดือนนะครับและสุดท้ายนะครับโครงการที่อนุมัติคือองค์การสำหรับ ยกระดับศักยภาพการแปรรูปนะครับจุดประสงค์นะครับเพื่อให้กลุ่มเกษตรสามารถแปรรูปมันสำปะหลังสดเป็นมันสำปะหลังเส้นได้นะครับเพื่อการประกอบการค้านะครับและก็เพื่อรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังนะครับ ก็ วิธีการคาดหวังนะครับก็คือจะสนับสนุนเงินนี้ให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มกองทุนหมู่บ้านนะครับที่มีพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังไม่น้อยกว่าสิบห้าไร่นะครับเพื่อจัดซื้อเครื่องมันสำปะหลังขนาดเล็ก พร้อมเครื่องยนต์สำหรับการผลิตมันสำปะหลังและอุปกรณ์สำหรับตากมันเส้นนะครับ วงเงินสินเชื่อและเป้าหมายวางไว้ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบเครื่องนะครับและไม่เกินเครื่องละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็วงเงินรวมของโครงการนี้ก็อยู่ที่สิบล้านบาทนะครับรวมทั้งสี่โครงการรวมแล้วก็ตามที่แจ้งไปสามร้อยหกสิบเก้าล้านบาทนะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังที่ครม.วันนี้ได้มีการอนุมัติและก็รับทราบขึ้นมาครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ